มาต่อกันที่ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อกี้เรา อ่า อี พี ที่สิบเรา เวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่ เราเอาแต้มควบคุมนะมาลงตรง Culture หมดครับ ทีนี้เราก็ ภารกิจนะครับ เช็คภารกิจ โอเค เราเคลียร์ภารกิจของ เอ วัน หมดแล้วนะครับ ภารกิจของ เอ วัน เราเคลียร์หมดแล้ว นี่ไงนะครับ ทั้งหมดเลย เท่าที่ผมจำได้นะครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ ผมจำได้แค่นี้แหละ นี่แล้วก็ไปที่ Origin เลยนะครับ ทีนี้มี Quest Origin อย่างเดียว ยาวไปเลยครับ ยาวเลย มาวิ่งผ่าหมู่บ้าน วิ่งผ่าหมู่บ้านไปเลยครับ แต่ นี่ ตรงนี้มันจะมีกล่อง กล่องสมบัติ เย้ เปิดเลยครับ เปิดเลย เปิดก่อน โอเค แล้วก็มาคุยกับไอ้คนเนี้ย ที่มันยืนอยู่เนี่ย ไหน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 ใครวะเนี่ย ตัวตรงไหน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว วาโซ วาโซ คุยกับมัน มันบอกมัน มันไม่เชื่อเรา มันจะฆ่าเราให้ได้ พูดยังไงมันก็จะฆ่าเรา เราก็ต้องฆ่ามัน พอเราเวลสิบเอ็ดแล้วเราได้ Conjure เวทมนต์มาเนี่ย ทีนี้เราก็ มานาไม่ต้องใช้เราไว้ยิง Conjure เดียว ทีนี้เราก็ใช้แต่นี่แหละครับ ฟันธรรมดาไปเลย นี่แน่ แต่มันจะตีแรงหน่อยนะตัวเนี้ย แต่เราจะไปกลัวครับ ไปเลย Conjure แรงนะ เห็นไหมฮะ หกสิบหก คุ้มเลย ผมบอกเลยคุ้มเนี่ย ยิงมันได้ต่อเนื่องเลย นี่ หกสิบหก เห็นไหม ยิงอย่างเดียวครับ นี่แน่ ยิงอย่างเดียวครับ นี่แน่ เอาไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เรามีตัวนี้นี่ โอ้โห ดอทผมอีกอะ โอ้โห ทำผมแสบมาก นี่เลย ยิง จะหลบได้เหรอ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มโหด เราก็จะเล่นง่ายขึ้นครับ เพราะว่าเรามี Conjure เวทมนต์แล้วนะครับ นี่ เราจะประหยัดเงินนะ ถ้าเรา โอ้โห โคตรโชคดีเลย ได้คาตานะตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามร้อย ผมบอกให้สามร้อยโคตรโหดเลยนะ ฟันที ตกทีละสองสามร้อยนะ เนี่ย โหดมาก ดูดิ สามร้อยแปดสิบหกบาทเนี่ย สีเขียวด้วย โอ้โห แล้วก็บวกโบนัสนี่ เอช พี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ดักล่ามนุษย์อีก โอ้โห ของดี อีกอันนึงของ <laughs> ยาพิษก็ดีนะ แต่ว่ามันนานตายครับ ทีนี้ อืม เราฆ่ามันได้แล้ว เรียบร้อยทีนี้เราก็มาเปลี่ยนอาวุธกันก่อน นี่ เราเอาอาวุธตัวเนี้ย ไปอยู่อาวุธหลัก อ่า แล้วก็เอาอาวุธเมื่อกี้ ที่เจ็ดสิบแปดบาท เจ็ดสิบสามบาทนะไปอยู่อาวุธรอง โอเค ทีนี้เราก็ วับไปที่ เอ่อ วับไปที่ เดี๋ยวดูก่อน ยัง ยังไม่ต้องวับครับ วิ่งไปเลยครับ วิ่งขึ้นไปหาไอ้ คนปรุงยานะครับ ติด แสงสว่างผมมัน ผมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะ แสงมันเยอะมองไม่ค่อยเห็น ตัวเกม นี่แล้วก็วาโซ่นะครับ เกี่ยวกับพิธีกรรม ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเก่งนั่นแหละนะครับ เรื่องของ quest อะไร โอเคว่าเราไปยังคาเมนการ์ดเคตกลง เรียบร้อย ขึ้นลักษณะนี้เราสามารถปั๊มยาได้แล้วนะ เนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ปั๊มยาก็ นี่ใช่ไหมอ่ะ ดื่มเลย นี่เห็นไหมเราสามารถปั๊มยาตัวนี้ได้แล้ว ไว้ล่อศัตรูล่อศัตรู เขาเรียกว่าอะไรศัตรูครับ ดู quest กันนะครับ นี่ origin แล้วก็ค้นหาลูกชายที่หายไปของวาโซ่นะครับ อันนี้เราต้องไปที่คาเมนการ์ดนะครับ อันนี้ quest ของเจ้าตัวนี้หมดแล้ว นี่คาเมนการ์ดจะอยู่นี้นะครับ วิ่งเลยยาวครับ เราจิ้มไปแล้ว ต่อไปเราจะเล่นเป็น step ทั้งฟันนะครับ แต่เราจะยังเล่นเป็นของอดาบเลือดออกไปก่อนนะ ทั้งฟันดาบเลือดออกทั้งยิง conjure ถ้าเกิด เขาเรียกอะไรนะ ของเราเหลือเยอะ mana เราเหลือเยอะเราก็จะเพิ่มแบทบอมเข้าไปอีกนะครับ เราจะเล่นสูตรเนี้ยจนกว่าเลย จนกว่าเราจะ ไปถึง อะไรนะ ไปถึงกระท่อมแมนกรุ๊ป นะครับ ไกลไหม เฮ้ยนี่เราได้อันนี้มาเราก็อัพได้เลย นี่อัพตรงนี้ นี่ มันเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ สิบ ส่วนตัวผมจะอัพตัวนี้เต็มเลย เพราะว่าตอนนี้ต้องหวังความแรงก่อนนะครับ คีเอาไว้หวังทีหลัง ส่วนตัวผมอะ นี่อัพไปเลย อืม ยิ่งเรามีของนะ อุปกรณ์นะมันโหดมากเลยนะ มันบวกของ บวกความเสียหายไปอีก วิ่งไปที่คาเมนการ์ดนะครับ คาเมนการ์ดนู่น ไกลโพ้นนะครับผม ไกลโพ้น เนี่ยมีกล่องแดง กล่องแดง กล่องแดง เปิดกล่องแดงก่อนนี่หินเลือดสี่นะครับ ไป ถ้าวิ่งตามเส้นทางเนี้ยครับ มันจะไม่ค่อยเจอไอ้ศัตรูเท่าไหร่ ดูแผนที่บ้างก็ได้ครับ เดี๋ยวหลง คนนี้คือใครนิกาย อ๋อ มันให้อะไรเราบ้างเนี่ย เดี๋ยวขอกดดูก่อนนะ มั่ว ไม่ใช่อะไรเรากดมั่วไปงั้นแหละ ไม่มีอะไร ไป โอเค เนี่ย เรามาถึงคาเมนการ์ดแล้ว